สวัสดีครับทุกท่านผมจะเอาเหรียญตัวนี้มาฝากนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้มันบวกอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับว่าเหรียญนี้มันทำอะไร โอ โอ เค ไอ นะครับ โอ โอ เค ไอ นะครับผมอยู่ในกระดานเทรด Binance นะครับเพิ่งเริ่มเข้าเมื่อวานนะครับถ้าเพิ่งเริ่มเข้าเมื่อวานเพื่อนๆลองคิดดูนะครับการสตาร์ทเริ่มต้นแบบนี้นะครับการสตาร์ทเริ่มต้นแบบนี้แล้วอ่าลักษณะแบบนี้คือประมาณ ศูนย์จุดสี่ ประมาณ ร้อย ร้อยถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์ตรงนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเข้ากระดานอื่นมาหรือเปล่าแต่ตอนนี้บวกเท่านี้แล้วเพื่อนคิดว่าเหนือจาก หนึ่งจุดหก หรือไปที่ต่ำไส้ หนึ่งจุดแปด นะครับมีโอกาสขึ้นไปที่ตรงไหนได้บ้าง ศูนย์จุดศูนย์สี่ หรือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับนี่คือมีแก็ปเยอะมากแต่โอเคที่ความเสี่ยงก็คือถ้าลงเนี่ยก็ขาดทุนเช่นกันแต่ถ้าขึ้นเนี่ยมีโอกาสได้มากกว่าก็ลองดูนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเอามาฝากแต่แต่มาดูแล้วนะครับก็ก็ลองดูนะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้อืมจะไปต่อหรือไม่นะครับจะบวกหลักพันเปอร์เซ็นต์หรือไม่นั้นผมไม่รู้นะครับเพื่อนๆลองลองลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมก็แค่มาบอกว่าตัวนี้ นะครับมันก็ ไปดูในพื้นฐานก่อนนะครับรีบไปดูพื้นฐานนะครับคีย์ใน Google ว่ามันทำเหรียญอะไรแล้วก็มันเข้ามาเพราะอะไรอ่าอนาคตจะโตไหม ประมาณนี้นะครับแต่เราคิดนักลงทุนหรือว่ารอย่อก่อนนะครับหรือว่า เอาเลยเพราะเพิ่งเข้าแค่สองวันอาจจะไปเลยก็ได้เข้าเข้ามาสูงลงมาต่ำสุดท้ายอาจจะดีดไปกลางๆก็ได้นะครับผมก็โอเคนี่คือความเสี่ยงสูงนะครับก็แค่เอามาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับผมว่ามีโอกาสไปได้อีกหรือไม่นะครับผม อ่านี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนั้นผมเห็น เมื่อกี้ตอนตามคลิปอื่นอยู่เห็นประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงสูงก็ลองดูนะครับลองดู อ่า โอ โอ เค ไอ นะครับเพิ่งเริ่มเข้านะครับผมโอเคนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆสั้นๆจะรีบลงคลิปให้เลยนะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆชอบแนวนี้นะครับมีความเสี่ยงนะครับผมโอเคไปแล้วนะครับ